สวัสดีจ้า สุผู้สุคนอยู่ไกลอยู่ไกล พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่เมืองใน เมืองไทยแต่ก็เมืองนอก อุ้ย มื้อนี้ลิ้นเป็นขัดจ้ะ <laughs> ใส่งานลิ้นบ่วะ บ่ดอกจ้ะ อันฮ้อนใน <laughs> พี่น้อง ข้อยเป็นปอบเด้อ บ่แม่นกระสือ บ่ใช่หอยแสงอะนะ เห็นอีหยังบ่ ยั่วบ่ สดๆ พี่น้อง ตับอ่อนๆ เลือดย้อยโซะๆ แต่แซ่บเนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้องจ้า มื้อนี้ดิวสิบ่มาเฮ็ดแบบกินสด จ้ำจงจ้ำจุ บ่เฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง ดิวสิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำตับ คือส้มแปงบ้านเฮาเขาเอิ้นน้ำตับเนาะ หรือว่าหม่ำอิหยังทำนองนี้พี่น้องเนาะ ถ้าหม่ำมันก็ต้องเป็นเอามายัดใส่อั่วใส่กรอกว่าไป แต่นี่มันเป็นแบบน้ำตับสไตล์คนอีสานเนาะจ้ะ บางเขตอีสานบางคน อย่างเช่นที่ดิวอยู่ จังหวัดที่ดิวอยู่คือสกลนครพี่น้อง คนสกลจ้ะ คนที่กินหมานะจ้ะ แต่ว่าบ่ปากหมาจ้ะ ในบางโอกาสก็สิมีแน่จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วสไตล์ของคนผู้ไทยคืออย่างผู้ข้า ลูกหลานคนไทยวานรนะจ๊ะ เมืองสกลนี่ล่ะจ้ะ ว่าไปเนาะ เห็นบ่ สดบ่ มื้อนี้ดิวได้มาสดๆ แบบนี้พี่น้อง บ่แม่นสิยำกินได้เด้อ ก็บ่ปานนั้นดอกเนาะ เอามาเฮ็ดน้ำตับจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าขั้นตอนและว่าส่วนผสมมีหยังแน่ อยู่ไทยอยู่นอก อยู่ทั่วมุมโลก คันจะมีวัตถุดิบแบบนี้ง่ายๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวแน่ กระเทียมแน่ เกลือแน่ ผงชูรสแน่ ก็ได้กินแล้ว แต่ถ้าไปแปลงก็ต้องมีบักเขือ มีข้าวคั่วพี่น้อง เตรียมไว้เด้อ ขั้นตอนแรกพี่น้องมาเบิ่งเลยจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ หรือให้มันละเอียดก็ได้ เพราะเมนูนี้ดิวคิดว่ามันต้องเอาไปแปลงใส่บักเขือบักอันนั้นอันนี้ ตรงตะไคร้พร้อมพี่น้องเนาะ มันก็บ่อันนั้นปานใด ให้มันเป็นแบบนี้ ละเอียดก็ดีพี่น้อง พอเขาเป็นแล้วสิน่ากินขึ้นอีกนิดนึง ขั้นตอนนี้พี่น้องจ๋า เฮาอย่าฟ้าวใส่ตับเนาะ เพราะตับนี่เฮาสับเรียบร้อย มีกระเทียมจ้า ขั้นตอนแรกเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า เฮ็ดคือส้มแหนมเลยพี่น้อง อันเดียวกันเลยกับเฮ็ดแหนมจ้า แต่มันจะมีสองสเต็ปเนาะ บางคนเพิ่นสิใส่ข้าวคั่วลงไปเลยก็มี แต่ว่าดิวเฮ็ดแบบใส่ของเฮ็ด ใส่เกลือลงไป แล้วก็แป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย คันใส่เกินเหตุก็หัวโหลกจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็นี่ละ ข้าวเหนียวเอาไปจานน้ำนิดนึง ก็คือคำว่าจานน้ำก็คือปั้นแน่นๆ แน่ แล้วก็เอาประมาณมือกำมือหนึ่งพี่น้องเนาะ กำมือหนึ่ง เอาไปแล่นผ่านน้ำแค่นั้นเองพี่น้อง คือเอาไปจานน้ำ ความหมายของดิวนะ มีขนนั่นขนนั่นก็เอาออกพร้อมพี่น้อง อย่าเอาให้มันมีขนลงไปเด้อจ้ะ ให้มันมีเป็นบางจุดเนาะ <laughs> ว่าไป มันก็สิมีแน่แล้ว มันแบบน้ำลมน้ำหยัง เพราะมีหมาพร้อมนะ ก็สะอาดเนาะ เป็นคนมักสะอาดเด้อผู้ขา แต่ว่าเท่าที่สิเฮ็ดได้ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เฮาก็คุมบ่ได้ ไปน้ำลมน้ำหยัง ว่าไป เครื่องดูดฝุ่นก็ดูดจวดจาดจวดจาดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ฝุ่นเนาะ ถ้าหน้าร้อนก็สิเอาเครื่องกรองอากาศมาตั้งนะ ก็สิเป็นแบบหนึ่ง แต่ยินมันยังหนาวอยู่พี่น้อง คั้นให้เข้ากันพี่น้อง สักพักหนึ่งเนาะ คั้นให้เข้าทั่วกันพี่น้อง คล้ายๆกับเริ่มเป็นแหนมเลยพี่น้อง ให้มันได้กลิ่น คั้นให้มันแบบส้มคามือนะ ความหมายคือคั้นนานๆนิดนึงพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาแข็งเกินหรือว่าเหนียวเกินพี่น้อง ดิวแนะนำว่าให้เหยาะน้ำเปล่าลงนิดนึงเนาะ เหยาะลงไปนิดนึง เพราะว่าหยัง ถ้าข้าวสาร ไอ้ข้าวเหนียวที่เฮานึ่ง ข้าวนึ่งเฮานี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าข้าวบ่เปื่อย ข้าวบ่ยุ่ยตัว สารจุลินทรีย์ก็สิบ่เกิด หรือว่ามันก็สิบ่เป็นแหนมเลยพี่น้อง ความหมายนะ ต้องให้ตัวนี้เขาย่อยตัวนิดนึงพี่น้องเนาะ ให้เข้าทั่วกันเด้อ เนียงดีๆพี่น้องเห็นบ่ เนียงแบบนี้จ้ะ เนียง คั้นไปเรื่อยจนมันเหนียวตึง ติดมือพุ้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เสร็จปุ๊บจ้ะ ให้ใส่ตับลงไปเลย ตับที่เฮาสับมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง นี่ล่ะ เอาลงเลยจ้ะ นี่เลยตับ เอามาคั้นเข้ากันกับแหนมที่เฮาคั้นก่อนหน้านี้พี่น้อง นิดนึงเนาะ ขยำให้เขาทั่วกันพี่น้อง ให้เขาเข้ากันกับเนื้อเนาะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นเมือกๆนิดนึงเด้อ แต่บ่ต้องกังวลดอกพี่น้อง กินได้ก็กินเนาะพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ก็เตะถิ่มนั่นแหละ สิมีหยังเนาะ กินไปบ่แซ่บ เฮาก็บ่อยากกินเนาะ ของบ่แซ่บพี่น้อง เห็นบ่ คั้นไปจ้ะ ให้มันเป็นส้ม มันจั่งบ่เสียเด้อ จ้าพี่น้อง ดิวก็ได้เอาลงในขวดโหลแก้วไปนี่เนาะ เห็นบ่ แล้วก็หมักเว้นจ้าพี่น้อง แต่ดิวต้องเตือนก่อนเด้อว่าคนใดที่เฮ็ดของหมักของอิหยังของดองแบบนี้ อย่างส้มปลาน้อยแหน่ ปลาร้าแหน่จั่งซี้พี่น้อง ของที่เกี่ยวกับหมักๆนี่พี่น้อง ห้ามเด็ดขาดพวกที่สูบยานี่พี่น้อง ต้องล้างไม้ล้างมือให้สะอาดเนาะพี่น้อง อย่าให้มีกลิ่นยาสูบปนลงไป มันจะกินแบบว่าเบื่อเนาะ กินคือบ่เป็นตากินพี่น้อง เวลามันเป็นมันก็สิบ่เป็นแบบเต็มที่ บ่รู้มันเป็นของที่ว่าของคลำกันนะพี่น้อง ของแบบเข้าๆกันบ่ได้นะพี่น้อง เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหลีกเลี่ยงพวกเกี่ยวกับยาสูบแหน่ คนใดสูบยาอย่ามาใกล้กันนะพี่น้อง เวลาเฮ็ดแนวกินของพวกนี้ คนเฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็บอกเว้นเนาะ เวลาอันแต่ดิวเป็นเด็กน้อยพี่น้อง ไปอยู่นำยายเนาะ ข้างบ้านเพิ่นก็สอนเฮ็ดสูตรนั่นสูตรนี่ เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บนะ ของหมักของดองจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดขายพร้อมนะ เนาะ จ้ะ เบิ่งเด้อทีนี้นะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะจ้ะ ตามขั้นตอนที่ดิวบอกเว้น สำหรับขั้นตอนนี้คือต้องรอพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วกินเลยได้พี่น้อง เอาไปปิ้งก็ได้ คันคนอยากกินแหนม แหนมน้ำตับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดนะ แต่ถามว่าเอาไปกินสุกก็ได้ บ่แม่นเอาไปกินสุกนั่นล่ะ คือห่อใบตอง แล้วเอาไปปิ้งสไตล์คนบ้านเฮา เวลามีบุญมีงานนะ เพิ่นเฮ็ดแบบแหนมสด แหนมปิ้งจั่งซี้พี่น้อง แต่บ่ใส่น้ำตับเนาะ เอาไปปิ้งใบตองหอมๆ ไม่กินกับข้าวก็แซ่บคือกันพี่น้อง มันก็สิออกกึ่งแหนมกึ่งเนื้อย่าง เนื้อปิ้งจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือตับที่เขาตอนเป็นตอนที่ว่าดิวสับบ่ละเอียด ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ต้องซีเรียสนะจุดนี้ เห็นบ่ ปล่อยเขาเว้น แต่ว่าต้องขยำให้เขาเข้าเกลือ เข้าชูรส เข้ากระเทียม เข้าพี่น้อง มันจะได้เป็นแหนมเนื้อเดียวกัน เวลาเขาสุก บ่แม่นสุก บ่แม่นเป็นแต่แหนม แต่สำหรับเนื้อ ตับบ่เป็นแหนมนำพี่น้อง มันก็บูดเด้อ แบบนี้เด้อ ต้องระวัง ถ้ากลิ่นหอมแบบแหนมเปิดออกมาแล้ว แสดงว่าเขามีการ เป็นแหนมการหมักบ่มเขาเสร็จตามขั้นตอนของเขาเฮ็ดจุลินทรีย์สารพวกเนี้ยมันก็สิไปทั่วนะพี่น้อง ความหมายคือว่าต้องคั่น และอย่าให้ใกล้พวกยาสูบเด้อ ย้ำอีกเทื่อนึง พวกยาสูบเนี่ยของน้ำยาล้างมือพวกนี้ที่มีกลิ่นๆเด้อพี่น้อง ห้าม ซุมเจ้าต้องห้ามเด็ดขาด อย่าให้เอามาปนกับพวกนี้พี่น้อง พวกน้ำมงน้ำหอมเนาะ นี่คือมันจะได้เป็นรูปแบบของการจั่งใดล่ะ เขาสิไปนั้น คือเขาบ่ถือกันว่ามันเป็นของคาร่ำเนาะ พูดถึงนี่เลยจ้ะ บ่ต้องซีเรียสเด้อ ให้เป็นตอนตับเองสิพี่น้อง เดี๋ยวเขาเป็นส้มแล้ว เดี๋ยวเขาก็สิย่นลงมาอีกนิดนึงเนาะ โอเคจ้ะ มาอีก 3 มื้อพ้อกันพี่น้อง ดิวเฮ็ดคลิปตัวนี้คือบ่บอกวันที่ดอก อ่ะ 3 มื้อพ้อกันพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดต่อคลิปให้เบิ่งยาวเดียว เต้าเดียวพี่น้อง คือสิบ่มาเฮ็ดกระตัดกระแตดเบิ่ง ถาเบิ่งจั่งซี้เนาะ เสียเวลาซุมเจ้าคนถาเบิ่ง คนอยากเบิ่งก็อยากเบิ่งแม่นบ่ล่ะ โอเค มันเป็นเล็กๆน้อยๆ มันเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานเฮาที่จะนำเมนูแบบนี้ การถนอมอาหารบ่ให้เสีย ในยุคก่อนๆ เฮ็ดหมักของดองกินพี่น้อง กับแซ่บ เมนูนี้ก็แซ่บ ดิวมักแฮงคือกัน แต่ว่าแม่ก็สิถาม โอ้ย อย่ากินหลายเด้อ ของหมักของดองมันบ่ดีจั่งซั้นซี้ ก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันเป็นของที่ว่าต้องกิน เพราะมันแซ่บ โอเค ตามนี้ เป็นภูมิปัญญาคนอีสานพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินโลด รักษาเว้น อย่าให้มันเสื่อมเหี่ย คนสมัยใหม่เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น แต่อย่ากินบ่ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักเนาะ แต่ว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูประจำบ้านประจำเมือง รากเหง้าคนอีสานเฮาพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องสืบต่อ อยู่ไกลอยู่ไกลก็เฮ็ดกินพี่น้อง เบิ่งคลิปผู้ข้านั่นล่ะ โอเค ตามนี้ 3 มื้อพ้อกัน โอเคจ้า ไปแล้ว จ้าพี่น้องจ้า คือครบรอบ ขอโทษหลายๆ เมื่อกี้ถ่ายไปได้จนขั้นตอนเอาออกจากกระปุกเนาะพี่น้อง แหนมส้มน้ำตับหั้นนี่ ก็อย่าตกใจเด้อว่ามีเลือด เดี๋ยวสิเริ่มเว้าใหม่เนาะ คันสิมีเลือดแห้งๆแหน่ เพราะว่าปอดนี่ ตับนี่มันสิเป็นคล้ายๆกับตัวกรองเลือดเฮาเนาะพี่น้อง ตัวกรองอันนั่นล่ะ พวกเลือดพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเขาสิมีคือคล้ายๆกับฟองน้ำ เขาสิห่อเลือดเว้น เวลาเฮ็ดส้มนี่พี่น้อง เขาสิแห้งออกมาเป็นน้ำแดงๆ อย่าตกใจเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เป็นหยัง กินได้คือกันพี่น้อง แล้วส่วนผสมทั้งเบิดคือดิวมีบอกเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วเนาะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว กล้องมันตัดไป ต้องเริ่มถ่ายใหม่พี่น้อง มีตะไคร้ซอย บักเขือซอย บักเขือคืนก็ดีพี่น้อง บ้านเฮาคล้ายๆกับเฮ็ดส้มปลาจ่อมหรือส้มปลาน้อยนั่นเองพี่น้อง กับน้ำอุ่นพี่น้อง ขั้นตอนแรกเทส้มน้ำตับอันนี้ออกมาจากขวดนะพี่น้องเนาะ จากกระปุก แล้วใส่น้ำอุ่นนี่ลงไปคนให้เขากระจายตัวก่อนพี่น้อง แล้วค่อยใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคิดว่าเฮ็ดให้มันแข็งเกินนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ นี่ก็ถือว่าแข็งอยู่ เพราะเดี๋ยวข้าวคั่วเฮาผุอีกเนาะ ดิวใส่น้ำอุ่นลงไปเพิ่มเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าน้ำตับนี่ต้องให้มันเป็นแบบออกน้ำๆ กึ่งๆ น้ำๆ นิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวข้าวคั่วเนี่ยมันสิผุออกพี่น้อง มันก็คล้ายๆกับเฮ็ดลาบปลาเลยเห็นบ่ ยิ่งคนยิ่งผุขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ เฮาบ่ต้องตกใจเด้อจ้ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปต่อได้ ดิวใส่น้ำลงไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข้าวคั่วเขาสิผุขึ้นมาอีกเห็นบ่ มันก็สิแข็งพี่น้องทีนี้เนาะ อันนี้คือสูตรคนบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ย ลองซิมเบิ่ง คันเกิดว่า ส้มพี่น้องนัวแฮง แต่ว่าขาดเค็มนิดนึงเนาะ เพราะเราใส่น้ำหลายนะ ใส่เกลือตื่มลงไปแล้วพี่น้อง คนเนาะ คนไปได้สักพักพี่น้อง เนี่ย ก็คือเอิ้นแหนมปรุงนะพี่น้อง น้ำตับปรุงเนาะ น้ำแปงก็ว่าไป แหนมแปง เอาแล้วก็อีก สไตล์ของขาดแล้วนะพี่น้อง คนพี่น้องจ๋า บ่ต้องตกใจเด้อ เนี่ย เข้าตู้เย็นมันกินได้อีกเทื่อนึงพี่น้อง ถ้ามันเป็นแหนมดีแล้วพี่น้อง บ่ย้านว่าเราจะเจ็บท้องเจ็บหยังเนาะ ไปกินของดิบของหยัง สารพวกนี้จุลินทรีย์เขาไปเฮ็ดทำลายพวกระบบทางการเดินอาหารของเราพี่น้อง เพราะดิวไปศึกษาไปเรียนมาเนาะ ก็เลยกล้ากินของพวกนี้พี่น้อง แต่มันก็สิมีข้อเสียสำหรับคนที่มักเป็นแพ้ง่ายตามพวกผิวจั่งซี้พี่น้อง แต่ก็ต้องระวังเนาะ บางคนสุขภาพมันก็บ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าถามว่าเขาเฮ็ดให้เราท้องเสียอิหยังบ่ ดิวว่ามันบ่นะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็กินมาตลอดพี่น้อง และยิ่งไปเรียนของ ม.เกษตรศาสตร์เนาะ ไอ้โครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ก็เลยกล้ากินของพวกนี้ มันเป็นแบบว่า ต้องใส่เค็มอีกน้อง ส้มแน่ ส้มนัว ตับนี่มันสิออกหวานๆพี่น้อง ความไปถืกไปเฮ็ดส้มแล้วมันสิออกส้มๆนิดนึง ส้มหวานๆปนกันคาวๆ หอม หอมคือแหนมเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบน้ำตับ ลองเฮ็ดดูพี่น้อง บ่ผิดหวัง ถ้าผู้ใดมักกินของหมักของดองแบบนี้ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำ แซ่บหลาย มื้อนี้เราสิกินกับข้าวให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่คือส้มแปงพี่น้องเอ้ย สูตรเมืองสกล อันแม่อุ้ย ขอออกชื่อเด้อ แม่อุ้ยจอยเนาะ เพิ่นเป็นอันคุณยายใจดี เพิ่นสอนสูตรนั่นสูตรนี้ให้ เป็นแบบว่า เอาผู้เฒ่าเฮ็ดหมู่นะ บ่มีหยังก็ไปเล่นนำลาว ลาวก็สอนเฮ็ดอันเลี้ยงดักแด้ ลาวเอาไปถิ่ม ข้อยก็ไปเก็บมา ก็จนได้ใส่สิ้นไหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ลาวก็เฮ็ดขายเนาะ สมัยนั้น ส้มพี่น้อง บ่คาว แต่ต้องคั้นให้เป็นแหนมเด้อ คั้นให้มันเหนียวติดมือพี่น้อง เนาะ ตับนี่ก็ต้องสับมันละเอียด เนี่ย แซ่บ แซ่บแฮง ข้อยยกให้สองปัวเลย แซ่บกว่าส้มปลาจ่อมอีกพี่น้อง ข้อยซดแล้วเมื่อกี้นี่ จ้ะพี่น้อง คือเสร็จแล้วการแปลงของน้ำตับของดิวเนาะ เดี๋ยวจ้ะ เฮ็ดคือกันกับขั้นตอนกับส้มปลาน้อย แต่ว่าตื่มน้ำอุ่นลงไปพี่น้อง แล้วคนใส่ข้าวคั่วลงไปหลายพี่น้อง อาจสิข้ามคืนหนึ่งก็สิน่ากินกว่านี้พี่น้อง เพราะข้าวคั่วมันก็ต้องละลาย มันต้องอันพุอีกรอบหนึ่งมันสิหอมพี่น้อง แต่ตัวนี้คือกินก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆกับกินแหนมเนาะ เสร็จแล้วจ้ะขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายรูปลงให้เบิ่งเด้อ จ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับน้ำตับ แหนมน้ำตับเนาะ คือส้มแปงนะ เขาเอิ้นเป็น นี่ล่ะ คือดิวอธิบายให้ฟังก่อนนี่พี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนิดนึง เดี๋ยวสิถิ่มภาพลงให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งพร้อม เห็นบ่ นี่ล่ะ แซ่บหอม เป็นคล้ายๆกับแหนม แต่ว่ามีความออกแบบหวานของตับพร้อม เขาเอิ้นน้ำตับเนาะ คนสกลบ้านเฮา น้ำตับเขาเอิ้นพี่น้อง กินกับบักพริกแซ่บแฮง ข้าวฮ้อนๆ ตุ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นเมนูหนึ่งที่ดิวมักแฮง แล้วว่านานๆจะได้กินทีพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ อยู่คนบ้านเฮาเนาะ คนอีสานเทื่อ โอ๊ย กล้องเอ้ย บางเทื่อเนาะ เวลาไปตลาด บ่ซั้นก็คือมีเทศกาล มีงาน มันเหลือจากเพิ่นเอามาเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังจั่งซี้ มันแบบว่าเหลือเป็นเนื้อเศษนี่ แม่ลาวก็สิมาสับๆๆ แล้วก็สิเป็น เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำตับเลยพี่น้อง เฮ็ดแหนมรวมกันแล้วก็มาปรุงกับน้ำร้อน คือดิวเฮ็ดให้เบิ่งเลย ตามขั้นตอนนี้พี่น้อง เฮ็ดกินเลยบ่ผิดหวัง สำหรับคนใดที่มักกินของหมักของดองเนาะ ของแบบเนี้ยพี่น้อง คล้ายๆกับส้มปลาจ่อม แต่ส้มปลาจ่อมน่ะมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง มันแซ่บน่ะ แต่มันแซ่บอีกคนละแบบนะ เป็นเนื้อกับปลาเลยพี่น้อง มันเอาไปเปรียบเทียบกันบ่ได้พี่น้อง เมื่อกี้ก็ซดไปละสองบ่วง เป็นคนมักกินของดองของหยังอีหลีเนี่ย แต่เกิดมา ของผลไม้ดองก็มัก เนื้อดอง เนื้อหมัก เนื้อหยังมักพี่น้อง เป็นคนที่มักกินของแบบนี้ แซ่บ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันประมาณ 7-8 ปีได้ ประมาณเฮ็ดกินแทบทุกปีเนาะ ส้มแหนมนี่ขาดบ่ได้ ต้องเฮ็ดแหนม เฮ็ดแล้วบางเทื่อเข้าอากาศร้อนจั่งซี้ เราก็เฮ็ดแช่แข็งไว้พี่น้อง พอหน้าอากาศเย็น เราก็ค่อยเอามาเฮ็ด ละลายแล้วกินกับข้าว เอาทอดเอาพี่น้อง ก็แซ่บคือกันพี่น้อง นางเมื่อยเนี่ย <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ถ้ามักกดไลค์ กดแชร์ใต้คลิปด้วยเนาะ แชร์ให้หมู่เบิ่งพร้อม บางคนมันก็อยากกินเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดกินจั่งใดจั่งซี้ เฮ็ดบ่เป็นก็แชร์ให้คนได้ฮู้นำกัน แล้วก็กินได้กินของแซ่บๆคือกันพี่น้อง เบิ่งอย่าคนคนนี้เฮ็ดได้สิเป็นแม่ญิง จ้าพี่น้องจ้า และคือส้มแปงน้ำตับพี่น้อง ตามขั้นตอนที่ถิ่มไว้ให้พี่น้อง บ่หวงสูตรเนาะ สิได้กินของแซ่บของนัวทั่วๆกัน ทั่วเยอรมันแหน่ เมืองนอกเมืองนาประเทศอื่นจั่งซี้พี่น้อง บางคนเพิ่นอยากกินเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งตามคลิปไปเลยจ้ะ ฝากแชร์นะจ้ะ ขอร้อง มันเป็นเมนูที่แซ่บ แล้วก็ภูมิใจดี เฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บเทื่อนั้นพี่น้อง อยากให้คนอื่นได้กินคือกัน บ่แม่นหยังเด้ นั่นล่ะ แชร์ไปพี่น้อง แล้วกดถูกใจแหน่ คอมเมนต์ถามสูตรมาหลังไมค์ก็ได้ หลังบ้านเขียนใต้คอมเมนต์ว่าความคิดเห็นนี่ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์มา อยากถามอิหยังขั้นตอน บ่ความแปลกใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนั้น เฮ็ดแล้วบ่คือกันจั่งซี้ เขียนมาถามได้พี่น้อง บ่หยิ่งจ้ะ เป็นคนแบบว่ากันเองง่ายๆพี่น้อง คนบ้านเฮาเนาะ โอเคจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสำหรับการชมคลิปก็ขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า สวัสดีจ้า